บอย ปกรณ์ตอบความสัมพันธ์เฟย์ต้องบอกเลยว่ากำลังถูกจับตามองความสัมพันธ์ระหว่างพระเอกหนุ่มหล่อสุดเกรียนบอย ปกรณ์กับนักร้องสาวเฟย์หรือเฟย์ฟางแก้วซึ่งก่อนหน้านี้หลายๆคนก็แอบสงสัยกันหนักมากว่าทั้งคู่กำลังซุ่มคบหากันอยู่จริงหรือเปล่าล่าสุดหนุ่มบอยไม่ปล่อยให้ต้องสงสัยกันนานความสัมพันธ์เขากับสาวเฟย์เปิดใจว่าคุยกันและได้รู้จักกันมากขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้เปิดเผยสถานะที่ชัดเจนว่าเป็นอะไรกันพี่น้องหรือหวานใจทราบใช่ไหมว่ามีข่าวของเรากับเฟย์กับเฟย์ก็คือยังไงไม่มีอะไรเลยซึ่งจริงๆผมกับเฟย์เรารู้จักกันอยู่แล้วแค่ช่วงหลังมานี้เราอาจจะได้มีโอกาสพูดคุยทำความรู้จักกันมากขึ้นแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรครับยังเป็นพี่น้องกันครับก็อย่างที่บอกไม่มีอะไรผมกับเฟย์เราเคยรู้จักกันเคยเจอกันตามงานอยู่แล้วเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันแค่ตอนนี้ก็ได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นครับอะไรคือจุดเชื่อมโยงที่ทำให้เราได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นเขาเป็นเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเพื่อนที่เรารู้จักพอมีโอกาสได้เจอได้พูดคุยมันทำให้เราได้รู้จักกันมากขึ้นเอาตรงๆเราจีบเขาไหมตอนนี้ยังครับในอนาคตมีความเป็นไปได้หรือเปล่าเรื่องอนาคตก็คงต้องให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแต่อย่างที่ผมเคยตอบกับทุกๆคนก็คือผมไม่ได้อยากจะบอกว่าตอนนี้มันเป็นอะไรยังไงเพราะตอนนี้เราเป็นแค่พี่น้องกันจริงๆที่บอกว่าคุยกันหมายถึงคุยกันทุกวันเลยไหมไม่ได้ขนาดนั้นครับแต่เพื่อนๆแซวกันเยอะเลยนะตอนนี้เขาแซวอเล็กกันครับไม่ได้แซวผมผมโดนด้วยเหรอรูปเที่ยวทะเลไงอันนั้นเห็นแล้วครับที่เป็นข่าวภาพนั้นพี่สาวเขาถ่ายให้ไม่ใช่ผมงงไหมเพราะว่าตอนนั้นคนสงสัยว่าเราเป็นคนถ่ายให้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับอาจจะเป็นเพราะคนคิดว่าเราไปเที่ยวทริปหัวหินด้วยกันอ๋อแค่ช่วงเวลามันคาบเกี่ยวกันเฉยๆครับเขาไปกับครอบครัวของเขาผมก็ไปกับครอบครัวของผมแต่ถามว่าได้เจอกันไหมก็ได้เจอกันครับคือเขาจะไปคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งแล้วผมก็อยู่แถวนั้นพอดีก็เลยแวะไปเจอกันแป๊บเดียวแสดงว่าได้เจอกับครอบครัวของฝ่ายหญิงแล้วมีเจอมีทักทายมีสวัสดีเป็นปกติครับไม่ใช่คนพิเศษแต่ก็นัดเจอโหกดดันนะเนี่ยมันไม่ถึงกับนัดเจอครับแค่รู้ว่าเขาจะไปคาเฟ่นั้นเราก็อยากจะไปพอดีทักทายกันบ้างขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ